สวัสดีครับ พี่ๆเพื่อนๆน้าๆพ่อแม่พี่น้องทุกท่านครับวันนี้ผมจะพามาให้รับชมพระที่ผมบูชาอยู่ทุกๆวันนี้นะครับ บางคนเขาก็ถามว่าเป็นอาสาสมัครเก็บศพไม่กลัวเหรอผมก็กลัวเหมือนกันครับไม่ใช่ผมไม่กลัว พระผมก็เยอะอยู่นะ อันนี้เอามาให้รับชมส่วนหนึ่งนะครับ ก็จะมีเอาองค์แรกเลย อันนี้ก็จะมี หลวงปู่เอี่ยมครับหลวงปู่เอี่ยม ได้รับจากมือเลยครับ หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ แล้วก็ อันนี้ก็หลวงปู่เอี่ยมจะเป็นอันนี้เขาเรียกว่าอะไรครับล็อกเก็ตหรือว่าอะไรอุ้ยมือเหี่ยวเลย มันหนาวอากาศเย็นครับปากเกร็ดหนาวแล้ว นะครับ แล้วก็อันนี้ขุนแผนครับ โอ้มือเหี่ยวเลย ก็ประมาณนี้ พระอะไรผมก็ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่นะครับก็ บางทีมีคนให้มาผมก็เก็บไว้อันนี้พ่อแก่ อันนี้ก็ขุนแผนครับ หลวงพ่อทิม อันนี้สีผึ้งนะครับ แล้วก็ อันนี้อะไรไม่รู้ผมเรียกชื่อไม่ถูก อันนี้เป็นตะกรุด ของ อะไรนะผมลืมชื่อแล้วตะกรุดอยู่วัดบ้านจาน หลวงปู่หมุน นี่นะครับ มีกล่องนะครับอันนี้มีกล่องครับแต่ว่ากล่องผมเก็บอยู่ไหนไม่รู้ อันนี้ ท้าวเวสสุวรรณนะครับ ให้ดูคร่าวๆก่อนนะครับว่ามีอะไรมั่งแต่ผมไม่ค่อยรู้หรอกพระอะไรมั่งไม่ค่อยเก่งเรื่องพระ อันนี้ แตกอันนี้สมเด็จวัดระฆังนะครับ กรอบแตก ฉลองสิริราชครบรอบ60 ปี แล้วก็ นี่ ให้ดูคร่าวๆอันนี้ก็ขุนแผนครับ อันนี้ขุนแผนของวัดไหนนะลืมแล้ว แล้วก็ อันนี้หลวงพ่ออะไร อันนี้หลวงพ่อเสงี่ยม กาญจนบุรี อันนี้หลวงพ่อคูณอันนี้ แล้วก็อันนี้อะไรข้อมือ หลวงพ่อรวย โอเค มีตะกรุดนะครับ โอ้ย เดี๋ยวให้ดูคร่าวๆแค่นี้ก่อนนะครับ